สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้เรามาอัปเดตน้องรันเหมือนเช่นเคย ว่าวันนี้น้องทำอะไรบ้าง ก่อนอื่นเลยต้องบอกก่อนนะว่า คลิปนิกกี้น้องรันออนแล้วนะครับ น้องบอกให้ เอฟ ซี ขาหื่นและไม่หื่น ไปปั่นคลิปให้ด้วย แอดไปดูมาแล้ว สนุกมาก น้องรันน่ารัก สวยด้วยนะครับ ส่วนอันนี้ น้องกำลังทำงาน จะเก็บเงินซื้อรถ เป็นงานรีวิวร้านแว่นตาแฟชั่นแห่งหนึ่ง ไม่รู้ว่าร้านที่ไหน น้องไม่ได้บอก ยังไงฝาก เอฟ ซี ให้กำลังใจน้องด้วยนะครับ น้องแคร์ เอฟ ซี มากๆนะครับ ทำงานเสร็จแล้วก่อนกลับบ้านหาอะไรกินก่อนนะ อย่าลืมวันศุกร์นี้มีไลฟ์ช่องพี่เมาสองทุ่มนะจ๊ะทุกคน